หนึ่งคู่ตัวเน้นที่น่าใส่หนักๆในค่ำคืนนี้นะครับหนึ่งคู่ตัวเน้นวันนี้เองเนี่ยก็ไปลุยที่ศึกฟุตบอลนะครับบุนเดสลีกาเยอรมันได้เลยครับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนนี่เนี่ยคู่นั้นเอาส์บวกนะครับอย่าเพิ่งตกใจว่ากระแสวันนี้พี่เจอเอาบวกไม่เปิดมาแรงจังครับปกติบาเยิร์นเองเนี่ยนะครับถ้านับฤดูกาลนี้ในการเล่นในบ้านเองเนี่ยเปิดมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งทีมเลยนะครับนะในบุนเดสในตอนนี้เองเนี่ยเฉลี่ยต่อเกมในการผลิตสกอร์นะครับสามประตูทุกเกมครับยืนพื้นเลยมาเจอบวกที่เพิ่งมาดีในช่วงหลังแบบนี้นะครับคือคู่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องเกรดฟุตบอลคุณภาพของทีมหรือว่าความพร้อมและฟอร์มการเล่นเองเนี่ย บาเยิร์นเสือใต้วันนี้ดูดีกว่าในทุกๆอย่างครับและบาเยิร์นเสือใต้วันนี้ข้อดีครับเนี่ย โกเรสกาครับวันนี้กลับมาลงสนามได้แล้วยืนคู่กับคิมมิดนะครับแล้วหน้าวันนี้ก็เคนนะครับส่วนตัวลุกเองเนี่ยจามามูซิล่าโอเอเซ่นะครับคิงกี้โคมันนะครับวันนี้ก็พร้อมประเดิมสนามทั้งหมดนะครับในเรื่องโจทย์หรือว่ากระแสวันนี้คนลองกันเยอะอยู่แล้วสำหรับบาเยิร์นวันนี้ครับเพราะว่าเอาบวกฟอร์มมันดีครับแต่เชื่อได้เลยว่าเสือใต้บาเยิร์นครับเก้าสิบนาทีถ้าลั่นไวผมบอกเลยว่าไหลเป็นขี้แน่นอนครับคู่นี้เน้นๆหนักๆบาเยิร์นได้เลยครับงานลอยครับวันนี้ผมก็ชอบเลยบาเยิร์นนะครับนะใครชอบบาเยิร์นก็ตามกันมาแล้วกันนะครับผมฝากกดติดตามช่องนี้ให้ด้วยแล้วกันนะครับ